อะไรไว้ให้ไทยรัฐ
เนี่ย
เรื่องหัวใจความรัก
จริงเหรอ
จริง
จำไม่ได้แล้ว
เขา
พูดอะไรลงไปเนี่ย
เขาพูด
พูดอะไรลงไป
เขาพูดถึงเรื่องความรักครั้งเก่าพี่เต้เกี่ยวกับหนุ่ม The Face
โอ้ยเอ๊ะเราจำได้ว่าเราไม่ได้พูด
พูดค่ะ พี่เต้พูดค่ะ
พลาดไปแล้วค่ะพลาด
มันยังไงครับพี่เต้มันผ่าน
ความรักไม่เป็นยังไงแต่ว่า ประเด็นที่พยายามจะสื่อสารก็คือว่าความรักเกิดขึ้นในทุกที่แล้วเราเคยไปจำกัดพื้นที่เข้าไว้ว่าเราไม่เอานะแบบนี้อะไรเงี้ย นักแสดงนายแบบอะไรเงี้ยเราจะไม่ยุ่ง
เออ
ศิลปินอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดได้ทุกที่อะไรตอนนี้ประตูนั้นก็ได้เปิดออกแล้ว
ค่ะ
เราก็ยินดีเราก็พร้อมทางนี้ก็พร้อมทางนี้ก็พร้อม
คือมันช้ำใจไหมคะกับความรักครั้งเก่าที่มันแบบผ่านไปแล้ว
เราไปทำให้มันยากเอง เราไปทำให้เรื่องมันแบบยากเกินไปซึ่งความรักจริงๆมันควรจะเป็นสิ่งที่สวยงามเรียบง่ายใช่ไหมแต่เราไปทำให้เขายากไปหน่อยก็โทษตัวเราเองดีกว่า
ได้ข่าวว่าพี่เต้มีบททดสอบให้คนเรา
เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อยแล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อว่าเราอยากรู้ว่าเขาจะอยู่ได้กับทุกสถานการณ์ที่อยู่กับเราหรือเปล่าเพราะเราต้องแบบไปสะเทินน้ำสะเทินบกอ่ะเราก็อยู่ได้ทุกที่กองถ่ายก็อยู่ได้ไปเดินพรมแดงก็เดินได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยวงแตก
โอ้โห ค่ะ
วงแตกแยกทางกันไป
แล้วคนนี้ mentor พลอยรู้ไหมคะ mentor พลอย
เป็นพ่อพลอยเอ๊ะ
มันเพื่อพลอยรู้ไหมคะ
อะไรอะ
ความรักครั้งเก่าของคุณเต้ค่ะ
เป็นพ่อพลอยอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าไม่จำไม่ได้
อะไรมีอะไรมีอะไรมีอะไรเกิดขึ้นพี่
พูดถึงความรักครั้งเก่าของพี่
อ๋อหนูไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย
แต่มันก็จบลงอย่างสวยงามใช่ไหมครับพี่เต้สำหรับ
สวยงามไหม
ไม่ค่อยสวยเท่าที่อยากจะให้มันเป็นแต่ว่าก็ไม่ได้โกรธกันแต่ก็แล้วก็ตอนนี้มันก็นานมาแล้วมันประมาณแบบ 5-6 ปีมาแล้วก็เลยก็ต่างคนก็ต่างโตขึ้นแล้วก็คงแบบไปทำอะไรของตัวเองแล้วแหละป่านนี้ก็คงเขาคงมีคนใหม่อะไรของเขาไปแล้วแหละ
ทุกวันนี้มีโอกาสเดินสวนกันเจอกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้มี คนอยู่คนละประเทศเลย
อะไร พี่แม่ฟังดังๆ
อยู่คนละประเทศ
จี้ทำไม
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่
ขยี้หน้าดู
แต่ว่าทุกวันนี้เปิดใจใหม่ไหมคะ
สวยขนาดนี้ก็ต้องเปิดค่ะ
เปิดแล้ว
พี่พลอยหรือคุณเต้คะ
เต้
โอ้
เปิดแล้วตอนนี้ประตูนั้นก็ได้เปิดถูกเปิดแล้ว เราก็ยินดีเดี๋ยวเราก็จะเปิดรับสมัคร
เออ
ฮะ
อะไรดีเปิดรับสมัคร
เปิดแล้วสมัคร
คนละสมัคร
ไม่ต้องเปิดหรอกอยู่เฉยๆมีคนเข้ามา
เออ ชอบชอบ
ดีนะ
เป็นเธอเสร็จแล้ว
แอเรียลขนาดนี้กลัวอะไรแม่
เธอ เดี๋ยวปรึกษา
ไม่ต้องปรึกษาเอาตัวเองไม่รอด
แม่ เอออะ
เล่น
เอาเรื่อง The Face บ้างพี่เต้
The Face
ปีนี้ final
สนุกยังสนุกยัง
สนุกแล้ว
สนุกแล้วไฟลุกแล้ว
จะ final แล้วพี่เต้
ครับครับครับจะ final แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังเสียดายว่ามีสั้นไปหน่อยแปดตอน ก็ตอนนี้ก็เลยมีไฟว่าคิดว่าน่าจะทำรอสำหรับ 2026 แล้ว
หลายคนอยากรู้พี่แพนเอ้ย มาริยาไปดีลอะไรไว้
<laughs> ดีลลับดีลลับที่เดี๋ยวเราจะเฉลยในตอนที่7เฉลยตอนที่7ตอนที่ดิวก็คิดไม่ทันเหมือนกัน <laughs> ตอนที่น้องดิวมาเราก็ยังคิดไม่ออก
เพราะมันเป็นกฎรายการที่แบบเหมือนแหกไม่ได้ด้วยแต่ว่าทำไมยอมให้มาริยา
ใช่ใช่ แต่ว่าน้องก็แบบใช้ใจไงเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเขาแลกอันเนี้ยเขาโอเคเขาขอ
ค่ะ
save เด็กสองคนเราก็บอกว่าเอางั้นโอเคเดี๋ยวเจอกัน
มันจะเหนือความคาดหมายคนดูไหมพี่เต้
ก็ ก็ไม่จริงๆแล้วทุกซีซั่นที่ทำมาก็จะมีอะไรที่แบบคาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วซึ่งเดี๋ยวดูว่า
คาดไม่ถึง
Final Walk อะมาพอวันที่6เดือน9อ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเดี๋ยวดูจังหวะตรงนั้นอีกทีว่าความรู้สึกของคนดูไปทางไหน mentor เป็นยังไงยังโกรธเราอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่ก็
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับสำหรับดีลลับนี้ในวันรอบ final
ก็เซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจกับทุกคนหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าก็เซอร์ไพรส์แน่นอน
อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วสำหรับกฎของรายการอ่ะมันไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรไปเยอะไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันจบแล้วมันจบ เออ
แล้ว mentor คนอื่นสามารถมีดีลลับได้เหมือนมาริยาไหมครับ
ได้แบบเหมือนมาริยาไหมพี่เต้
อะไรนะ
มา mentor คนอื่น
mentor คนอื่น
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
อ้าว
ไม่ได้แล้ว
คือปิดแล้วให้
เพราะว่าตอน6ก็จบแล้ว แล้วตอน7มันเป็นเลือกเข้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเลือกเข้านี่สิ
อ๋อ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนที่7มันเป็นเลือกเข้า เพราะว่าต้องเข้าทั้งหมด จะมีเยอะกี่คนก็แล้วแต่เข้าได้ทีละคน
อ๋อ
เข้าได้ทีละคน
พี่เต้หลายคนบอกว่ามันใกล้จะ EP ที่8แล้วแต่ว่าพี่แอนทองคิวน้อยมาก
นี่นะ
น้อยจริงๆก็น้อยจริงๆ แล้วก็
ค่ะ
ด้วยความเคารพอย่างยิ่งเลยก็คือว่าก็พี่สาวเราเนาะเขาให้ความกรุณาเรามา แล้วเดี๋ยวก็อาจจะมี อีกนิดหน่อยให้ตามกันต่อ ซึ่งทางนี้ก็จีบไปก่อนเลยว่าซีซั่นหน้าก็อยากให้มาเยอะๆกว่านี้ใช่เพราะทุกคนก็เรียกร้องแหละใช่
แต่ซีซั่นนี้ final ที่ไหนครับพี่เต้
ที่กันตนาค่ะที่กันตนารัชดาเลยค่ะใช่
อันนี้เป็นดูสดหรือว่า
ดูไลฟ์
อ่า
ใช่ฝากเชิญด้วยนะคะทุกคนเลยครับ
พี่แม่ขออนุญาตถามหน่อย อันนี้คือเราเปลี่ยนที่ตัดต่อใหม่เลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนทีมไหม
ใช่เปลี่ยนที่ตัดต่อเปลี่ยนทุกวัน
ใช้ทีม ที่มีอยู่แหละแต่ว่าให้สลับกันตัด ตอนแรกให้ทีมเดียว ตอนนี้ก็เลยเพิ่มเป็นสองทีมมาช่วยกันใช่ครับ
พี่เต้เห็นว่าเราตกปากรับคำกับดาราจะไปออกใน EP สุดท้ายจริงไหมครับ
ยังเลย
ไม่แต่
ยังเลย
เห็นดาราลงในเฟซของคุณพี่เต้แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะให้พี่เต้ไปออกใน EP สุดท้าย
อ๋อ ก็ดีก็เห็นดูเขาเรื่อยๆสนุกดีทุกคนก็ไปออกหมดแล้วเหลือเรา
ค่ะ
ใช่ใช่แต่
<laughs> แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าน้องยังไงแต่ว่าถ้าติดต่อมาก็ยินดีถ้าคิวได้ก็ไป
ค่ะ โอเครอชม
ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำมาหากินนะ
ค่ะขอบคุณนะพี่เต้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า